สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลาออกมาเชิญชวนกลุ่มเสี่ยง และประชาชนทั่วไปค่ะ เข้ารับการตรวจ HIV ฟรีเนื่องในวันรณรงค์นะคะ การตรวจ HIV ค่ะ กระทรวงสาธารณสุขนะคะร่วมกับองค์กรภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐ และก็ภาคประชาสังคมนะคะกำหนดให้วันที่ 1 กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันรณรงค์ตรวจ HIV ค่ะ เพื่อส่งเสริมให้ผู้ที่มีพฤติกรรมเสี่ยงต่อการติดเชื้อ HIV และก็ประชาชนทั่วไป ได้รับการตรวจและก็ทราบสถานะการติดเชื้อของตัวเอง เพื่อเข้าสู่ระบบบริการสุขภาพทางด้านการป้องกันและก็การรักษา โดยบอกว่าประเทศไทยนะคะมีเป้าหมายที่จะยุติปัญหาเอดส์ภายในปี 2573 และมีเป้าหมายหลัก 3 ประการคือไม่ติด ไม่ตาย ไม่ตีตรา โดยจะลดการติดเชื้อผู้ป่วยรายใหม่เหลือปีละไม่เกิน 1,000 ราย ลดการเสียชีวิตนะคะเหลือปีละไม่เกิน 4,000 ราย และลดการเลือกปฏิบัติ อันเกี่ยวเนื่องมาจาก HIV และก็เพศสภาวะลงเหลือไม่เกิน10%และมีเป้าหมายที่การดำเนินการรักษานะคะ95%ของผู้ติดเชื้อนะคะ HIV รู้สถานะการติดเชื้อของตัวเอง95%ของผู้ที่รู้สถานการณ์การติดเชื้อของตัวเอง ได้รับการรักษาด้วยยาต้านไวรัส และ95%ของผู้ที่ได้รับการรักษาด้วยยาต้านไวรัส สามารถกดปริมาณไวรัสได้สำเร็จ นายแพทย์สงกรานต์ไหมชุม นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลานะคะบอกว่าสถานการณ์ HIV ประเทศไทยในปี 2565 คาดว่ามีผู้ติดเชื้ออยู่ที่ประมาณ 560,000 กว่าราย ซึ่งเป็นข้อมูลนะคะที่มีการบันทึกเมื่อ 27 เมษายน 2566 และมีผู้ติดเชื้อ HIV ที่รู้สถานะการติดเชื้อของตัวเองอยู่ที่ประมาณ 57,000 ราย หรือคิดเป็น90%ซึ่งสถานการณ์ติดเชื้อนะคะในจังหวัดสงขลาข้อมูลณวันที่ 30 พฤษภาคม 2566 พบว่าในจังหวัดสงขลามีผู้ติดเชื้อผู้ป่วยเอดส์จำนวนทั้งสิ้น 13,570 ราย มีรายงานผู้เสียชีวิตจำนวน 3,767 ราย อำเภอที่พบผู้ป่วยโรคนี้มากที่สุดอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่ ตามมาด้วยอำเภอเมืองสงขลาและอำเภอจะนะตามลำดับ โดยสาเหตุการติดเชื้อส่วนใหญ่เกิดจากการมีเพศสัมพันธ์ ติดเชื้อจากมารดาและก็ติดเชื้อจากการฉีด ในปี 2566 นี้นะคะทางกระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดกรอบรณรงค์ภายใต้แนวคิดนะคะตรวจฟรีตรวจง่ายตรวจ HIV ให้เป็นเรื่องปกติเพื่อให้ประชาชนนะคะสามารถเข้าใจและเห็นความสำคัญของการรู้สถานะการติดเชื้อของตัวเองนะคะเพื่อจะได้เข้าสู่กระบวนการรักษา ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะการรักษาโรค HIV นะคะไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ แต่ก็มียานะคะที่สามารถกินเอาไว้เพื่อควบคุมสถานการณ์ของโรค นอกจากนี้นะคะก็ฝากไปถึงคนไทยทุกคนนะคะว่าคนไทยมีสิทธิ์ตรวจ HIV ฟรีปีละ 2 ครั้ง ที่โรงพยาบาลภายใต้ระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ โดยควรตรวจหลังมีการพฤติกรรมเสี่ยงประมาณ 1 เดือน หากผลตรวจพบว่ามีเชื้อนะคะก็สามารถเข้าสู่ระบบการรักษาได้ฟรี ครอบคลุมทุกสิทธิ์การรักษานะคะไม่ว่าจะเป็นบัตรทอง บัตรประกันสังคมนะคะแล้วก็การช่วยลดโอกาสการเจ็บป่วยจากโรคนี้นะคะเมื่อกินยาต้านไวรัสอย่างต่อเนื่อง ตรงเวลาและก็สม่ำเสมอ ที่สำคัญก็ฝากไปถึงสังคมนะคะว่าผู้ติดเชื้อยังสามารถใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างปกติ แต่ก็ต้องดูแลนะคะแล้วก็รู้วิธีการป้องกัน เพื่อไม่ให้แพร่กระจายเชื้อไปยังบุคคลข้างเคียงค่ะ